กลับมาอีกครั้งกับการเล่นแบบชิวๆ จริงหรือ การเล่นแบบที่ชิลที่สุดเลย ฟังเพลงไปแล้วก็เล่นเกมไป ชิลจุงเบย แหละ เล่นเกมแล้วกันนะจ๊ะ นี่ ลุยเลยค่ะ วิว นี่เน่ เล่นนี้ก่อนใช่ไหม หรือเปล่า ยิงมั่ว <laughs> ล้มสิคะล้มล้มเออ ล้มไม่เป็นเหรอเจ้าหมู โอ้โห กระเด็นไปเลยค่ะนี่นี่ โอ้ยโอ้ยเอ้ย เออเอาไปกดเหรียญทำไม ลุยเลย ฟิวเลย ลดหลั่นเยอะแล้วใช่ไหมคะแนนน่ะ <laughs> กลิ้งตกลงมา แท่นบันไดเลย ซื้อนกตัวไหนดีเนาะ อ่ะเดวิดละกัน อะไรเนี่ยไม่ตก เล็งอย่างดีเลยนะนั่น ลงสิคะลงลงลงเออ อ้าว <laughs> คะแนนฟรี ใครๆก็ชอบของฟรีอ่ะ ไปต่อ เออ โอ้โหแล้วนกแค่3ตัวเองเหรอ จริงด้วยแบบนี้นี่ ด่านแรกไม่ชิลนิดหน่อย <laughs> นะคะ จิบโค้กไปนะคะ เหมือนจิบกาแฟ โอ้โห จัดการยังไงให้ด่าแบบนี้ ฮะ ถามหน่อย อ๋อ หน้าชายหาดแล้วค่ะ ไม่ตกละคะ รอดทำไม โอ้โห อะไรวะ <laughs> เลงอย่างดีเลยนั่นน่ะ โอ้ ฝนตก เอาให้ได้อะ ผมนิสัยหน้าด้านเนี่ยเล่นยังไงก็ต้องให้ได้3ดาว บอกเลย ช็อตนี้เพื่อนๆอาจจะ เหนื่อยอาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมรีเล่นบ่อยเนาะ แล้วแนวเกมแบบเนี้ยมัน เป็นแนว puzzle แบบกลยุทธ์ด้วย ไม่ใช่ puzzle หรือเป็นแนวกลยุทธ์ อือฮึ แบบเดียวก็ถูกแล้วนี่ บอกเลยว่าไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ ไม่มีตัดต่อคลิป ไม่มีตัดซีนแน่นอน โอ้ คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่า ไม่มีตัดซีนเล่นซ้ำๆออกนะครับ ได้เห็นผมเล่นซ้ำๆแบบสดๆ เล่นแบบสดๆ โชว์ให้ดูเลยว่าเล่นจริง เล่นจริงคิดจริง และไม่ได้ใช้แชทแน่นอน แชท GPT แล้วมันคืออะไรเนี่ย เราต้องดึงขึ้น ดึงขึ้นข้างบนใช่ไหม ไม่รู้ ลองดู เฮ้ย จริงด้วย โอเค แล้วยังไงต่อ <laughs> <laughs> เล่นอีกรอบดิ โอเคหุบลงมา อุ้ยอ้าว มือลั่นเฉย มือลั่น โอเค ได้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ โอ้โห อู้ อะไรวะ คะแนนนึงก็เหลือเยอะเกิน เหลือเยอะเกินนะ เหลือเยอะเกินไปหรือเปล่าคะแนนอ่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ตัดซีนที่เล่นซ้ำๆหรือเล่นรีใหม่ออกนะครับทุกคน ทุกคนได้เห็นผมเล่นสดทุกคน ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนี้ให้ตบปากผมได้เลย นี่บอกเลยว่าเล่นรีใหม่หลายครั้ง แล้วก็เป็นกับการกลับมาเล่นด้วย ยิงไปค่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หินลอยมาโดนหน้านี่แหละ ไม่รู้ เล็งมั่ว โอ้โห หินลอยมาโดนหัวกูเนี่ย ยากจังเลย ลงไปสิ ลงไปสิ เออ กระเด็นไปซะ โอ้ย <laughs> เจ็บไหมท่าเดวิดฮะ <laughs> โดนหินโขกหัว อ้าว ซื้อผิด เอาไม่เป็นไร ออกไปแล้ว แล้วก็วิลเลอร์ต่อค่ะ ปั่นค่ะ เอาไปทำหมูปั่น แล้วก็กินคุ แล้วส่วนอีศพตรงกลางนี้ เอาไปทำหมูกระทะ อร่อย ความคิดดีนะ เซล่าบอก โอ้โห เอามาครบหมดเลย ยกเว้นลูก้า โอ้โห แล้วฉันต้องเล็งยังไงกัน โอเค แล้วก็นี้ใช่ไหม ยิง ทำให้ของพังได้คะแนนเยอะๆนี่ ด่านนี้ยาก ยากพอสมควรนะคะ คุณพี่นายได้สัมผัสได้ค่ะ ปัง เอ้า แล้วทำไมไม่ เราเล็งยังไงของเราล่ะเนี่ย เล็งยังไงของเรานี่ กรีดใส่เลย แล้วก็ผลักให้มันล้ม คะแนน หนักใจกับคะแนนมากเลยเนี่ยทุกคน คะแนนเยอะเกินอ่ะ คะแนนเยอะเกินบางทีอ่ะ บางด่านด่าเป็นแบบนี้เลย แต่ให้คะแนนแบบสุด ให้คะแนนมาเยอะเกิน แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ทำคะแนนยังไง ซื้อซ้ำเลย เดี๋ยวผมไปสะสมตังค์ใหม่ เดี๋ยวผมไปสะสมตังค์ใหม่ ปัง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  บัวผุด <laughs> บัวผุดที่ไหนเป็นแบบนี้เรา ซื้ออีกค่ะ วาบ กลัวคะแนนไม่ถึง <laughs> กลัวคะแนนก็ทำคะแนนไม่ถึงอ่ะ <laughs> ก็เลยซื้อไว้ก่อนกัน ปังปัง เย่ได้เหรียญ โอ้โห เหรียญนิดเดียว ขอบพระคุณมากเลย ถึงด้านไหนแล้วอ่ะ โอ้15โอ้ เวฟแรกพอดีเลย แล้วพอดีการจบคลิปนี้พอดี ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Gunnie Mysatic และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ ทีนี้แหละ บ๊ายบาย พอดีเลยการจบคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ